สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ลุงหรั่งขายของครับ วันนี้ลุงจะมาแนะนำรถยนต์คันนี้นะครับ Suzuki Caribian ครับท่านผู้ชม อืม ก็ยังคงมีความเป็น Caribian นะครับ ก็คือพวงมาลัยเนี่ยไม่ใช่พวงมาลัย power นะ
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
นี้นะครับเดิมๆอีกแล้วนะเดิมๆเดิมซะจนสีแตกนะครับ สีแตกนะท่านผู้ชมตำหนิคือสีแตกนะ มองรวมๆเนี่ย สวยอยู่นะครับ ก็คือมองรวมๆเนี่ยสวยสภาพโดยรวมนะครับ แต่ว่าเอ่อมองแบบโฟกัสสีแตกนะท่านผู้ชม ผมได้ลองขับแล้วนะครับ ขับจากบ้านที่วิระมานี่แหละ แล้วก็เอามาถ่ายทำที่วัดเทียนถวายนะครับ ก็เอ่อมีกำลังก่อสร้างเอ่อกำลังสร้างนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ก็เดี๋ยวเขากำลังเตรียมฐานตรงโน้นนะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วท่านผู้ชมครับ ฐานที่จะประดิษฐานองค์หลวงปู่ทวดนะครับ ตรงโน้นท่านผู้ชมครับ ส่วนขั้นตอนการหล่อเนี่ยดูแล้วน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ หล่อครบทุกส่วนแล้ว ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยจะมีองค์หลวงปู่ทวด ไปประดิษฐานนะครับ สง่างามอยู่ตรงโน้นนะครับ รถตระกูล Caribian เนี่ยก็เขาก็เน้นไปที่การใช้งานเสียมากกว่านะครับ เอาไปปีนเขาเอ่อเข้าป่าเข้าดอยไปนะครับยางท่านผู้ชมครับเป็นขอบเอ่อเป็นสามสิบเอ็ดนิ้วนะครับสามสิบเอ็ดนิ้วขอบสิบห้ามีพ่นเก็บสีดำในจุดที่มันแตกน่าเกลียดมันก็กลืนนะท่านผู้ชมรถรุ่นนี้ปีนี้นะครับก็ ถ้าไม่เน้นอะไรมากเนี่ยเอาไปขับใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปไปทำสีก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากให้เนียบก็ทำสีหน่อย แต่ไม่ทำก็ได้นะครับ ขับอย่างนี้แหละนะ ตามสภาพตามราคา ดูภายในกันท่านผู้ชมเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะ แล้วก็เคยติดแก๊สมาแล้วนะครับ เขาเอาแก๊สออกนะ แล้วพี่วิระแกก็ไปเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ให้นะครับ ก็แกแจ้งว่าถ้าเกิดว่า เป็นรถที่ผ่านการติดแก๊สมาแล้วเนี่ย ควรจะเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ แกก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ แอร์เย็นนะครับ ส่วนสภาพเนี่ยก็เดิมๆนะ กระจกมือหมุนนะครับ พวงมาลัยไม่ power นะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดา เพราะงั้นเนี่ยจะหนักหน่อย คุณผู้หญิงถ้าคิดจะมาขับ Caribian เนี่ย ลุงก็แนะนำให้ไปยกดัมเบลก่อนนะครับ ยกดัมเบลแล้วก็วิ่งสักวันละร้อยกิโล เวอร์ไปนะไม่ถึงนะท่านผู้ชมครับ ห้ากิโลก็พอแล้วนะ แล้วก็ยกดัมเบลวิดพื้นเสียนะครับ ท่านก็จะขับรถยนต์คันนี้อย่าง ง่ายดายนะครับ กระบะท่านผู้ชมครับ ก็จะมีรูที่เขาไว้ร้อยนี่นะร้อยร้อยสายแก๊สแหละลุงว่านะ ท่านผู้ชมเห็นรูไหมโอเค เขาเอาไว้ร้อยถังแก๊สนะ ที่เคยติดแก๊สน่าจะไว้ตำแหน่งนี้แหละนะครับ เอาออกไปแล้วนะ ก็มาดูฝั่งคนขับ เอ้ย คนนั่ง ฟิล์มก็ตามสภาพนะท่านผู้ชมครับ น่าจะเสื่อมๆไปบ้างแล้วแหละนะ คันนี้เน้นว่าขายตามสภาพนะครับ ท่านผู้ชมอย่าไปหวังความเนียบนะ <laughs> ห้ามหวัง ห้ามหวังนะครับ ห้ามหวังความเนียบนะ เพราะว่ารถก็อายุมากแล้วลุงเปิดเครื่องให้ดู หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าคนไม่เคยเล่นเนี่ย ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงเก๊ะนี้นะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะ คนไม่รู้ไม่ผิดนะครับ ลุงก็ไม่รู้นะก่อนหน้านี้ ส่วนข้างหลังเนี่ย ก็นั่งกันได้นะครับ นั่งกันได้แบบ ก็เหมือนรถรถกระบะแหละนะครับ รถกระบะ แคปนะท่านผู้ชมครับมีแคปหลังให้เรานั่งด้วย อันนี้ก็ เอาไป เอาไปซื้อเบาะมาหุ้มใหม่นะครับ ข้างในไม่รู้เป็นไงบ้าง ผมไม่ไม่เปิดนะ ไม่ดูนะครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรง เปลี่ยนคาบูใหม่ นะครับคาบูเรเตอร์คือตัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย ทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมครับก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งเนี่ยเช็คเกียร์นะ เช็คว่าเกียร์ว่างไหมนะครับเอาให้ชัวร์นะแล้วก็ เหยียบคันเร่งด้วยเอ้ยไม่ใช่เหยียบคันเร่งเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์เผื่อว่ามันเข้าเกียร์อยู่มันจะได้ไม่พุ่งนะครับ ปล่อยคลัตช์โอเคนะครับ ไปดูเสียงเครื่องยนต์กัน เสียงก็ยังนิ่งๆอยู่นะท่านผู้ชมครับ แอร์เย็นนะท่านผู้ชม เอ่อแล้วก็ไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อย่างไฟนี้นะครับท่านผู้ชมต้องเดินสายมานะเพราะว่า เขาต่อมาให้แค่หลอดนะครับนี่นะ ขั้วไม่ได้ต่อนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไปซื้อไก่ย่างส้มตำลาบก้อยได้นะครับ ให้มาที่วัดเทียนถวายนะปทุมธานีนะครับมี มีขายนะ รสชาติเป็นไงบ้างลุงไม่รู้นะ เพราะว่าลุงเป็นมังสวิรัตินะครับลุงกินได้สูงสุดก็ไข่นี่แหละนะครับกินแค่ไข่นะไม่ได้ฆ่านะท่านผู้ชม ไข่เนี่ย ไม่ได้ฆ่านะครับแล้วก็ไม่ได้ขวางทางเกิดด้วยนะมีหลายคนบอกขวางทางเกิดเขานะครับไม่จริงนะเพราะว่าไก่ไข่ปัจจุบันเนี่ย เขาเลี้ยงไก่ไข่โดยตรงนะครับไข่ออกมาเลยไม่ไม่เป็นตัวนะท่านผู้ชมครับ นะเพราะงั้นเนี่ยมาพูดแบบนั้นไม่ได้เลยนะลุง ลุงลุงเถียงนะครับลุงเถียงอ่ะท่านผู้ชมมาดูเรื่องรถต่อ นี่ Daylight Daylight ก็มีสายมาให้นะครับ ท่าน <laughs> ผู้ชมอยากมีไฟก็มาต่อเอาเองนะ มีทุกอย่างให้นะครับแต่ต้องต้องต่อเพิ่มเอา ภาษีมีนานะครับยี่สิบห้ามีนาปีหกเจ็ดก็วิ่งได้อีกยาวๆนะตอนนี้กันยาหกหกนะครับ ในส่วนของปีรถยนต์นะครับเดี๋ยว ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้เนี่ย ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่ชัวร์นะท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับใน belt นะครับมันจะมีบอกอยู่ ว่ารถเนี่ยผลิตปีไหนนะครับ อันนี้เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับมันมี เอ็ม เอฟ จี อยู่นะท่านผู้ชม สัปดาห์ที่สิบสองปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมมองเห็นไหม เห็นนะเห็นนะครับ อันนี้ชัวร์นะครับอันนี้ชัวร์เป็นปีผลิตโดยตรงนะครับบางครั้งเนี่ยรถเนี่ยผลิตปีหนึ่งแล้วกว่าจะจะขายเนี่ยก็ปีถัดมาบางทีลากจดนะครับ มาบอกว่าเป็นปี ปีปีที่เอ่อปีที่ใหม่กว่าอะไรเงี้ยจริงๆอาจจะโดนหลอกได้ท่านผู้ชมต้องไปดูนะครับดูปีที่แท้จริงนะอย่าไปดูปีลากจดนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้รถที่มัน ไม่ตรงปีนะครับอันนี้ปีเก้าสามครับ เพื่อความปลอดภัยนะท่านผู้ชมครับต้องคาด belt นะตลอดเวลา ที่เราอยู่หลังพวงมาลัยนะ อย่าประมาทนะครับ เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราเบรกแล้วหัวทิ่มเนี่ยเจ็บนะท่านผู้ชมครับหัวโป๊กนี่ปึ๊กอย่างเงี้ยนะ เจ็บนะ ลุงลองให้ได้ดูระยะสั้นๆนะครับถ้าท่านผู้ชม จะมาดูจะมาลองรถเนี่ยก็ก็มาขับนะ แล้วก็มาลองขับได้นะครับที่ซอยยี่สิบแปดนะยังไงก็มาที่นี่แล้วนะครับก็อย่าลืมมาสักการะ องค์หลวงปู่ทวดด้วยนะครับ มาขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะ วัดเทียนถวายนะครับ ถนนติวานนท์ปทุมธานีนะท่านผู้ชมมา บริจาคกำลังทรัพย์ เพื่อช่วย ในการ ก่อสร้างท่านผู้ชมครับฐาน องค์องค์ฐานนะที่ประดิษฐานนะครับ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมไม่คุ้นมือนะ ท่านผู้ชมก็จะมองว่าขับยากนะครับเหมือนผมนี่แหละผมก็มองว่า ไม่เหมือนสิ <laughs> ผมมองว่าไม่ได้ขับยากนะไม่ได้ขับยากนะครับแค่ว่าเราอ่ะไม่ไม่คุ้นมือเฉยๆนะครับคือไม่คุ้นมือเนี่ยไม่ได้แปลว่าขับยากนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองขับ มาขับดู หรือท่านผู้ชมที่เคยขับอยู่แล้วที่รู้อารมณ์รถนะครับรู้สไตล์รถเนี่ยไม่ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมเคยขับแต่กระบะใหม่อย่างที่ลุงเคยบอกไว้ตอนต้นนะถ้าเคยขับแต่รถกระบะใหม่ๆนะครับมันเข้าเกียร์มันอะไรทุกอย่างมันนิ่มนวลไปหมด ช่วงลงช่วงล่างอะไรเงี้ยนะครับนิ่มนวลคันใหม่นะคันนี้ไม่ใช่นะท่านผู้ชมครับคันนี้ไม่ใช่นะคันนี้คันนี้ถึกนะครับทนถึก Caribian เป็นรถถึกนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมนะถึกนะท่านผู้ชมอย่างที่ลุงเคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับถ้าใคร ถ้าใครอยากรู้ว่า คนขับรถบรรทุก คันใหญ่ๆเนี่ยอารมณ์ตอนขับนี่เป็นยังไงลุงแนะนำให้มาขับคันนี้เลยนะ ให้มาขับ Caribian นี่แหละลุงมองว่าอารมณ์ Caribian กับรถบรรทุกที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยน่าจะประมาณเดียวกันนี่แหละนะครับอารมณ์การขับนะ คือทัศนวิสัยดีนะท่านผู้ชมครับเวลาขับก็ ไม่ค่อยเกรงใจใครนะ รถบรรทุกนะ ไม่ค่อยเกรงใจรถเล็กนะครับ เขามีมุมที่เขามองไม่เห็นรถเล็กด้วยรถบรรทุกนะ อย่าไปใกล้เชียวนะครับ ไม่ว่ารถท่านจะรถเล็กหรือรถใหญ่นะห้ามไปใกล้ ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ ห้ามไปใกล้ รถบรรทุกเด็ดขาดเขามีมุมอับนะท่านผู้ชม รถบรรทุกเขาจะมีมุมอับนะครับ แล้วก็ ถ้าเดิมๆเลยเนี่ยเขาจะ เขาจะมองไม่เห็นนะ จังหวะที่เขายังไม่ทันได้ดูดีๆ แล้วเขาเลี้ยว ในขณะที่รถเราอยู่ข้างๆเขานะอันตรายมากนะครับ ผมเคยเจอมาละ ลองขับได้นะครับ ซอยยี่สิบแปดนะครับ ถนนติวานนท์ปทุมธานีนะ เป็นรถของพี่วีระนะครับ แล้วก็เวลาเราเจอเพื่อนร่วมทางนะท่านผู้ชม เจอเพื่อนร่วมทางที่ขับรถไม่ค่อย เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องทำให้ดีกว่าเขานะครับ คือท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปไปขับรถแบบไม่ต้องเกรงใจเหมือนเขานะ <laughs> เห็นเขาทำไม่ดีไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องไปทำตามเขาแบบนั้นนะครับ เราต้องดีให้มากกว่าเขาขับ รักษาน้ำใจนะครับ เห็นอย่างเวลาไปตามยงตามแยกอะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ ชะลอได้ก็ชะลอให้ให้คนที่เขารอข้ามรออะไรรอเลี้ยวอะไรพวกนี้นะครับ ชะลอได้ก็รอนะท่านผู้ชมชะลอได้ก็ชะลอให้เขาไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะ ข้างหลังเขา จะไปด่าอะไรเราก็ช่างเขาเป็นเรื่องของเขานะครับ เราอย่าไม่ไม่ต้องไปเก็บคำด่าเขามานะ <laughs> มอไซค์วิ่งพลึดเลย มอไซค์จะยึดจะจะวิ่งเส้นเหลืองอยู่แล้วนะท่านผู้ชมครับ คุณจะขับคุณจะมาเส้นเหลืองเลยนะตะกี้เนี่ยนะ <coughs> จะจะมาจะพุ่งมาหาแล้วนะที่เราก็แอบแล้วนะ อืม เนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเข้าซอยเล็ก ๆ เนี่ย คนโดยมากมักจะ มักจะนะท่านผู้ชมครับ ร้อยคันเนี่ยลุงว่าจะเจอสักคันไหมที่เขาขับแล้วอยู่ในเลนตัวเองนะไม่ไม่ขับเส้นเหลือง ไม่ขับมาหาเราท่านผู้ชมลองไปนั่งนับดูนะครับ หรือท่านผู้ชมเป็นหนึ่งในนั้นก็ไม่รู้นะ พยายามแบ่งเลนนะครับ แล้วก็อย่าไปขับกินเลนไปทางโน้นนะครับ แล้วเวลาวิ่งสวนแล้วไปขับกินเลน เนี่ย ผมเคยมีละมีเจอครั้งหนึ่งที่เขา เส้นเล็ก ๆ นะครับ แล้วพุ่งมาเลยท่านผู้ชมครับ เราเนี่ยแอบจนจะตกไหลทางอยู่แล้วนะเขาพุ่งมา ผลเป็นไงรู้ไหมครับ มาโดนกระจกมองข้างเราเนี่ย โดนเลยท่านผู้ชม ดีมันพับได้นะ โชคดีที่มันพับได้มันพับจึ๊กเข้ามาเราก็ตกใจเฮ้ยอะไรเนี่ย เราแอบแอบแอบจน จะตกข้างทางอย่างที่บอกแหละแอบจนขนาดนั้นแหละยังโดนได้ แสดงว่าเขาเขายังไงเนี่ยเขาไม่แอบนะครับเขาพุ่งมาเลยอ่ะเขาเห็นเราแอบแล้วยิ่งพุ่งมา โดนเข้าให้ แต่ไม่เป็นไรนะกระจกมันพับแล้วก็ไม่ไม่ได้อะไรต่อกันนะครับเขาก็ไป เขาก็ไปผมก็ไป แค่นั้นแหละ แต่ จะบอกท่านผู้ชมไว้ว่า อย่าไปเสียเวลานะครับ อย่าไปหลบได้ก็หลบนะครับ จอดได้ก็จอดเลย ถ้าเจอเคสสวนนะ อย่าไปอย่าไปอะไรกับเขานะครับเสียเวลาเปล่าๆไม่ได้ประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฟังลุงบ่นมาตั้งนานนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย ลำเอ้ย ว่าไงลูกหึลำซาม ว่าไง ไปส่งพี่คณะกับน้องทองเอกอะ ส่งพี่ส่งน้อง อืมเอา